สาวลำโพงมาไทยแล้ว เสิร์ฟคอนเทนต์เปิดเพลงลั่นขบวนรถไฟฟ้า ชาวเน็ตที่เป็นแฟนคลับก็ยินดีที่เห็นนางมาไทยค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็ตั้งคำถามว่าทำเพื่ออะไร ไปติดตามรายละเอียดกันได้ในข่าวสด wrapup
Sigma, Sigma boy, Sigma boy.
ตามปกติแล้วเมื่อเราต้องเดินทางด้วยรถไฟฟ้าหรือรถสาธารณะ มารยาทในการอยู่กับผู้อื่นที่รู้ๆกันก็คือ ไม่ควรคุยเสียงดังรบกวนผู้อื่นบนรถ ไม่ว่าจะคุยกันเอง หรือว่าคุยโทรศัพท์ หากฟังเพลงดูหนังเปิดคลิปก็ต้องใส่หูฟัง ไม่จำเป็นต้องเปิดเผื่อคนอื่นให้ได้ยิน อย่างไรก็ตาม กลับมีคอนเทนต์ครีเอเตอร์ชาวต่างชาติสาวรายหนึ่งที่มักจะทำคอนเทนต์ลากลำโพงตัวใหญ่ไปสถานที่ต่างๆ อาทิสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ รถเมล์สาธารณะ บนรถไฟฟ้า พร้อมเปิดเพลงเสียงดังลั่น ท่ามกลางปฏิกิริยาผู้คนรอบข้างที่แตกต่างกันไป บางก็ร่วมสนุกโยกย้ายตามจังหวะเสียงเพลงไปกับเธอ บางก็ตำหนิด้วยสายตาและวาจา ซึ่งเธอทำคลิปลักษณะนี้เยอะมาก จนหลายคนตั้งฉายาให้เธอว่าสาวลำโพง และคลิปของเธอก็เป็นไวรัลที่ถูกวิจารณ์สนั่นไปทั่วโลกโซเชียล ล่าสุดสาวเอมมี่หรือว่าสาวลำโพงรายนี้ก็บินลัดฟ้ามาเที่ยวประเทศไทย แถมมีวายเสิร์ฟคอนเทนต์ประจำตัว ลากลำโพงขนาดใหญ่ เปิดเพลงฮิต Sigma Boy ดังลั่นทั่วทั้งขบวนรถไฟฟ้า งานนี้ปฏิกิริยาผู้ร่วมเดินทางชาวไทยก็มีทั้งตกใจ งุนงง และบางรายก็ส่งสายตาตำหนิสุดเอือมระอา เมื่อเธอโพสต์คลิปวิดีโอดังกล่าวลงบนโลกโซเชียล ก็มียอดรับชมกว่า 700,000 ครั้ง และยังคงพุ่งทะยานขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกันนี้ยังมีชาวเน็ตไทยเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ความคิดเห็นแตกออกเป็นหลายเสียง คอมเมนต์บางส่วนเป็นแฟนคลับคอนเทนต์ครีเอเตอร์สาวรายนี้ค่ะ ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นอาทิ รู้สึกยินดีที่เธอเดินทางมาไทย เพราะติดตามมาสักพักใหญ่ๆแล้ว ปกติเห็นอยู่แต่ในยุโรป บางก็บอกว่าอยากจะรู้พิกัดว่านางไปที่ไหนบ้าง ถ้าเจอก็จะขอแจมด้วย จะขอหมอลำสักเพลง ขณะที่คอมเมนต์อีกด้านจวกแรง ตั้งคำถามว่าทำไปเพื่ออะไร และมองว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม สร้างความรำคาญให้ผู้คน เขาไม่สังเกตสายตาคนรอบข้างบ้างเลยหรอ ที่สำคัญนี่เป็นรถสาธารณะ ควรเกรงใจผู้ร่วมเดินทางคนอื่นๆ อีกทั้งยังหวั่นเยาวชนเลียนแบบ ล่าสุดสาวลำโพงเดินหน้าเสิร์ฟคอนเทนต์ต่อ โดยการลากลำโพงคู่ใจ เปิดเพลงสนุกสนาน ในย่านเที่ยวกลางคืนแถบสุขุมวิท งานนี้คอมเมนต์ในคลิปดังกล่าวเป็นเชิงบวกมากขึ้น โดยมองว่าเธอเลือกสถานที่ที่เหมาะสม ซึ่งคนไทยเป็นคนสนุกสนานอยู่แล้ว หากเลือกทำคอนเทนต์ถูกที่ก็จะมีแต่รอยยิ้ม และปฏิกิริยาที่น่ารักจากคนไทยนั่นเองค่ะ ทั้งนี้เธอเคยโดนเจ้าหน้าที่เตือนหลายครั้งค่ะ มาทำคอนเทนต์ในลักษณะดังกล่าว เนื่องจากสร้างเสียงรบกวนผู้คน อย่างไรก็ดี คอมเมนต์จากชาวเน็ตทั่วโลกก็ยังคงวิพากษ์วิจารณ์อยู่เป็นสองฝ่ายเสมอค่ะ ข่าวสด wrap up สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ